เราจะโตอัตโตพ่อแม่อย่างไร เราทั้งหลายพี่น้องครับมีพ่อมีแม่ มีป้ามีมา อย่างน้อยสุดไม่มีป้าพี่น้องครับมาจะต้องมี เนาะมาจะต้องมี ทำไมพี่น้องครับ ยกตัวอย่างเช่นกรณี ที่เขาเรียกว่าวาลาดุซีนาพี่น้องครับ ที่ซีนากันโกนติดทองกันโกนอาเลกามานิกะที่หลังนี่ เด็กดังกล่าวชาโรไม่บังซ้อคิดให้กับผู้ชายคนนั้น นะเตชะคิดให้กับหมาเป็นลูกของหมา เอาถ้าพี่น้องกับไม่มีป้าก็ต้องมีหมาหรือมีต่างป้าและก็มีต่างหมา เพราะฉะนั้นหน้าที่ของลูกพี่น้องครับ อุลามะได้บอกเอาไว้ว่าลิลวาลิดนะอาลันวาลาดีอาชารตุฮุกูกิน สิทธิหน้าที่ที่ลูกจะต้องปฏิบัติต่อพ่อแม่นี้ มีอยู่สิบประการด้วยกัน ผมเองมีป้ามีมา พี่น้องเองมีป้ามีมาเนาะบางที่ป้าเสียชีวิตไปเลือดเทมามาเสียชีวิตไปเลือดเทปาหรือเสียชีวิตทั้งสองก็ตามแต่ แต่เราเป็นบุคคลที่มีพ่อแม่เนี่ย เพราะฉะนั้นสิบนาทีนี้พี่น้องครับหนึ่งก็คืออัตตออามูอิเนียตายา ต้องดูแลเรื่องอาหาร นะเอ๊ะอย่าไปเชื่อเลยนานดกต้มเนื้อหัวไรคนแก่ๆกินไม่ออกว่ะอ่าเนี่ยลูกว่าก็เลยได้ที่ปลาลังเคี้ยวนั่นแหละพี่น้อง จริงๆคนแก่ไปตามเล่ถ้าพี่น้องนะเนื้อต้มดกต้มกินไม่ออกจริงโลกเออ จานสดน้ำดอกจาดนั้นได้สดน้ำต้มดกนี่พี่น้องอัลลอฮ์น้ำมันอร่อย ไง ใช่ไหม ถึงโลกนึกว่าป้าไม่กินดกต้มเนื้อต้มคนแก่ไม่ฟันว่ากินไม่ออกเลยก็ได้ลูกปลาลังเคี้ยวนั้นนะลูกปลาแห้งมั้งเนี่ย ฮันพี่น้องเสือดกว่าเขาเสือดกซีโครงนะเสือของร้อยร้อยหาย ต้มยางหน่อยเคล็ดเนื้อไม่ออกกับผมว่าได้สดน้ำใบส้มม่วงพี่น้องนะสาว่ามันเป็นแรงอืม เพราะฉะนั้นพี่น้องครับหน้าที่ของลูกข้อที่หนึ่งคือเรื่องต่ออ้ามอีเนียตายา เรื่องอาหารการกินต้องดูแล ถ้าพ่อแม่เราต้องการนั่นแหละ เฮ้ยสาวในเรื่องวันนัดเปิดถ่ายวันนัดวันศุกร์ได้ตรงนั้นไปเล่ที่ที่ เอ้ไม่ค่อยวางมาเออเดี๋ยวนะน่ะอันปลาหลุกลังเคี้ยวยังเนี่ยตัวเย็นนะถอดร่างอืม อันของพวกเราพี่น้อง ถึงคนเก๋ๆพี่น้องนะ ผมก็ต้องเก๋พี่น้องก็ต้องเก๋ ถามว่าเสียใจไหมเสียใจ พี่น้องยกท่ามเล่แต่ไม่เชื่อ เสียใจนั่นพี่น้องพอลูกเลี้ยงปะนั่นแต่ว่าด้วยความอดทนของพ่อแม่เก็บไว้ โลกด่าเท่าใดโลกว่าเท่าใดโลกปฏิเสธเท่าใด เล่หน้าตาปันนี่โอ้ยไม่ผือนะพอเราลบไปปลาตามันยกไปนอนรองอยู่ในครัวนู้นพี่น้อง อ่า จัดมันเสียใจที่สาวมันเล้งปันนันจัด หาไม่ลาวนั่นกับโลก นะต้องคนที่สนิทสนมจริงๆหลักคิดน้อยๆถามพี่น้องบอก เพราะฉะนั้นเรื่องที่หนึ่งพี่น้องครับในฐานะที่เราทานทางไล่เป็นลูกเนี่ย ดูแลเรื่องต่ออาม เนาะเรากับพลาดมังเลยพี่น้องเนาะพลาดมังพิษมังกะเทวะถ้าเรายังข้อมูลอยู่ตรงนี้พี่น้องครับอินชาอัลลอฮ์ เรื่องอาหารการกินต้องดูแล แล้วถ้าลูกห้าคนละพี่น้องใครดูแลล่ะ อ่า บังนั่นเลยว่ามัน ส่วนปามมากว่าเพื่อนอ่าเบี้ยมากว่า เออไอ้โน่งอะไรนะของมันเอ่อ บ้านเจ้าไล่โฮงอ่ะเบี้ยมากว่าเพื่อน โลกเสียคนหกคนพี่น้องเกี่ยงกันเรื่องอาหารเพราะฉะนั้นถ้าคิดตามหลักการที่ชาโรกำหนดวาญิบนี้ บนโลกทุกทุกคนไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย โดยอลัสสาวาอีเท่าเทียมกันนั่น นะนะ ไม้บางต้นนั่นเลยให้มาคิดเรื่องอาหารต้นนี่กินมรดกช่องส่วนอ่าลูกยิ่งว่าฉันนี่ส่วนหนึ่งดอกอืมแต่บางช่องรอยนึงว่าฉันนี่รอยหนึ่งไม่ใช่นั่นพี่น้อง เท่าเทียมกันอลัสสาวาอี เนาะนี่คือเรื่องอาหารที่โลกทุกคนจะต้องรวมกันรับผิดชอบอ่ะข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองพี่น้องวัลคิดดามันอีเนียตายา หน้าที่ของลูกจะต้องคิดดามัตโตโพเมธาเมื่อโพเมต้องการ ต้องการอะไรมั่งล่ะมานี่บางที่นะภาษาคนเก๋เลยพี่น้องนะบางที่ไอ้นั่นมั่งไอ้นี่มั่งเอ้ยเศร้าเสือยาล่มมาเดียวที่ <coughs> ไม่ค่อยว่างมาเออไหวตัวโผลกตะอืม นี่คนเก๋ถ้ากินยาล่มอีจงอยู่นี่เราว่าตัวโผลก คนเก๋ไม่ขี้เรื่องที่พี่น้องนะหนึ่งอาหารสองยาสามหายเบียร์มังติดเป้าบายใจเหลียวสามสิ่งนี่ จริงมาไม่รู้พี่น้อง เออ อ่ะโลกดูแลเรื่องของกินสองโลกดูแลเรื่องโยกยารักษาสามหายเบียร์มังกำกำปบายใจสามสิ่งนี้พี่น้องอินชาอัลลอฮ์ปอเมมาฮาลานหายทั้งหมด โลกดาเป็นร้อย อืมว่ามาเป็นร้อย ถึงโลกตอบัดเหลียวดันนี้มากินได้มังเวอร์ซ่ายากไรเอามาให้ เอซ่าเหมือนวัวไม้วันนี้อ่ะพาไปห้าหมอห้ายาลมไม้ไอ้หมายังเบี้ยจ๋าไม้เอาไว้สักร้อยสามสิ่งนี้พี่น้องพ่อเมหมาพาล้านนายทั้งหมด ความเจ็บปวดที่โลกด่าโลกว่ามาเท่าใดแป๊บเดียวพ่อแม่ลืมหมด เพลกเนาะเพื่อนนะคนเป็นพ่อแม่เนี่ย แต่ลูกนี่พี่น้องสิบปีแล้วที่ยังโกรธพ่อแม่อยู่เลย ยังไม่พี่น้องนี่ ถามว่าทำไม เจ็บใจที่มาปันดินให้บ้างมากว่าฮะ เจ็บใจที่ป้าปันดินให้โลกคนนั้นมากว่าอ่าก็ปันให้เราหน่อยว่า เรื่องนั้นดอกพี่น้องหาเบี้ยให้คนโนมากว่าเว้นทองโรไม้ไปเลยนะมาให้คนโนเสียโกรธปาโกรธมาสิบปียี่สิบปีไม่เลี้ยวเลย ไม่คุ้มกันเลยพี่น้องนะพ่อแม่ไม่ฟังว่าโลกดาเท่าใดโลกสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจเท่าใด มาอับเลขาอภัยให้ทั้งหมด เนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าตามหลักการโนก็เรียกว่าอะไรล่ะพี่น้องกรรมอะไรกรรมตามสนองเลยนะ มีมาพี่น้องหลักการอิสลามของเรากรรมตามสนองเนี่ย มี พี่น้องจะใช้ทรัพย์ปันผือก็เลวเตะเลยเนาะนะกรรมตามสนองที่ว่านี้ เราทำกับพ่อแม่ของเราอย่างไร วัฏจักรนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกิดขึ้นโลกทำกับเราเช่นเช่นนั้นและเหมือนกัน นะนั่นแหละที่เขาเรียกกรรมตามสนองพี่น้องครับ บาปเอิญทางไล่เลยนี่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตะเขตไว้ลงโทษในวันอาคิเราะห์ บาปใหม่มายังบาปกินลาวบาปโนบาปนี้พี่น้องนะบนดุนยาอยู่บายดีอัลลอฮ์ว่าคอยรวบยอดต่อวันอาคิเราะห์โดเพื่อมันได้ตอบัต ยกเว้นบาปเดียวก็คือโอกู้กุนวาลีไดนี่ดารอกอตอพ่อเมตังสอง พี่น้องสังเกตเถิด <coughs> บาปดารอกอตอพ่อเมตังสองเนี่ยอัลลอฮ์จะให้เห็น ตอนที่อยู่บนโลกดุนยา สังเกตเถิดพี่น้องนะแต่บาปเอิญพระตาไม่เล่พี่น้องคนนี้มันเมาแข็งก็มันอยู่บายดีโควิดก็ไม่ติดเราอืมไอ้ผู้ที่มายังแข็งนี่แม้ว่าช่องสามรอบติดโควิดพี่น้องไอ้ที่ว่าไม่เอาไหนพี่น้องฮะโควิดไม่เข้าเคอืม อาเครัตอัลลอฮ์คอยรวบยอดนะแต่บาปดารกอโตโพเมทั้งสองพี่น้องครับ อัลลอฮ์ตะอาลาให้เห็นอย่างแน่นอนบนโลกดุนยา เนาะนั่นคือเรื่องที่สองเรื่องคิดดมัน ทำเปือละพี่น้องเนาะทนไปแล้วนะพ่อแม่เราก็รู้คนเก่งหุ่มมั่มมากสักอิดแล้วอืมเดี๋ยวพันนั้นเอาเดี๋ยวพันนี้อ่าบางทีเพลอๆเรากันเนื่อยๆก็เราก็สมๆมังน้อยๆเนาะอ่าเนี่ยท่านคำแล้วก็มาอับเสียอืมก็ฮาลานเสียตบโลกคอยว่ากันแล้ว เนาะ อันข้อที่สอง สามพี่น้องวะลอีจาบะตูอินดะอา ถ้าพ่อแม่ของเราเรียกต้องตอบรับ นี่พ่อแม่สาวเอ้ยบ่าวนอเรียก เงียบกริบพี่น้อง ได้ยินเลี้ยวนั่นแหละแต่เราไม่สนใจ สนใจกับอะไรพี่น้อง อ่าดีสนใจกับไอ้ดี นี่ ไอ้นี่นี่มูลค่าคุณค่าเรารักเลือกกว่าปะเลือกกว่าหมาลาวแล้วนี่พี่น้องนี่นี่อืม มาเรียกเรียกเรียก ปะเรียกเรียกเรียกมันอยู่ในสักทีซะมันทำอะไรไปดมเล่พี่น้องเอาหนังเคี้ยวคลุงคลังคลุกคลักคลุกคลักไว้ในนี้พี่น้อง เพราะฉะนั้นเรื่องทั้งหมดทั้งมวลเมื่อมีเสียง เรียกของพ่อแม่นี้วัลอีจาบะอินดาอา ไอเอิญว่างก่อนพี่น้องตอบรับพ่อแม่ก่อน เนี่ย อุ่นแกงอยู่พี่น้องโม้พลุงอยู่ปิดเกตซะแล้วเดี๋ยวไปเล่ก่อนที่ไม่รู้ปะตุราอะไรไม่รู้มาตุราอะไร นะเนี่ยถึงขั้นนั้นเนาะ พี่น้องตรวจตรวจตรวจพร้อมกันเลยเนาะผมกับพี่น้องเหมือนกันนั่นแหละเราตรวจตรวจไปพร้อมกัน อ่าสิ่งใดที่บกพร่องเราสามารถที่จะตอบัตแก้ไขได้ และประการที่สี่พี่น้องอัลอีตออาอิลอามารอไกรอมะซียะติน หน้าที่ของโลกประการที่สี่คือจะต้องโตอัตโตพ่อเมในสิ่งที่พ่อเมชายนั้นไม่เป็นสิ่งที่มุซียัต ถ้ามาชายเราไว้เศร้าเออไปซื้อหลีกทายให้ที่มาฝันเลยขึ้นโอกหลีกสวยอืม จงกับปลายรถของมาม่าเลยใช่ไหมหายกตัวอย่าง ถ้าว่าชายพันนั้นพี่น้องไม่ต้องปล่อยไม่ต้องโตอัน เนาะไม่ต้อง ชายเราไปซื้อเหล็กไทยไปซื้อนู่นซื้อนี่ แต่ถ้าพ่อเมชายเนาะอ่าไปมันหยิดมังเลบาวเออนะมายังมังเลซาวเออเนาะแล้วแต่สิ่งที่พ่อเมชายนี้พี่น้องครับถ้าไม่ใช่เป็นสิ่งที่มุสียัตนี้ จำเป็นจะต้องตออัน ลาตออาตาลิมัคลูกินฟีมุซียะติลละฟีมุซียะติลคอลิกนบีบอกว่าไม่มีการตออัตต่อมัคโลกในสิ่งที่เป็น มุซียัตต่อคอลิกพระเจ้าผู้ทรงสร้าง เนาะไอ้นี้ ข้อที่สี่พี่น้อง จะต้องตออัน นี่ผมว่านี่นะเรามาเช็คเลขสิบคนนี้นี่ให้สิบคะแนนและพี่น้องผมก็ให้คะแนนตัวผมพี่น้องก็ให้คะแนนพี่น้องกันว่าสิบคนนี้ได้ไหมสิบคะแนนนะต่างคนต่างก็คิดกัน แล้วกะข้อที่ห้าพี่น้อง วัตกัลลุมุมาอาฮูบิลไลยินีดูนัลงินซอ การพูดจาโตโพเมต่างสองต้องพูดบิลไลยินด้วยใช้คำพูดที่นิ่มนวล นะเนี่ย โดยไม่ใช่คำพูดที่ยินซอคำพูดที่หยาบคาย อีน่าพี่น้องว่ายังมันกันและนาเวลาเลี้ยงนิ่มนวลนั่นแต่ลบมาติไปอย่างเหนื่อยๆก็ยังมังมันกันเลยเนาะปนกันของพวกเราเนี่ยอืม อีเล้งหยาบคายไม่มีพี่น้องครับ น่าต้องเล้งด้วยคำพูดที่นิ่มนวล เนาะฟะลาตะกุลละหุมาอุฟฟิวะลาตันฮารหุมาวะกุลละหุมาเกาลังการีมาที่ว่าเนี่ยแหละ หันขนาดคำพูดดอกพี่น้องอ่าในขนาดคำพูด อีเลเบโลกว่าเบไม่ให้เล้งหญ้าพลือลำเบอป้าเรามาเราเล้งไม่รู้ฟังอ่าเอาละเอาเลยพี่น้องนี่ลูกทำทาเลยแล้วอีว่ามั่งเลยอืม เบอมาดื้ออ่านั่นลูกว่ามาดื้อ ว่าได้มาเลยพี่น้องดื้อจริงกันเลยหมาเรานี่อ่าสมมติว่า เล้งไม่รู้ฟังเหลี่ยมด่าแข้งลาวดูหมาเรานี่อืม อ่าเรากระด่ามั่งเลยอ่าสมมติว่า ไอ้นี่ไม่ได้พี่น้องท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงห้าม ถ้าเมื่อพ่อเมดาพ่อเมไม่ดีพี่น้องนะมันว่าพันนั่นว่าเราพันนี่ให้เราเน่งซะแล้ว นั่นคือทางออกที่ดีที่สุด นะ นะไม่ใช่ว่ามาด่าแล้วเราก็ส่วนลบนะพอป้าว่าเราก็ด่าลบไม่ใช่นะไอ้นูหน้าที่ของเขาระหว่างเขากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ถ้านะระหว่างเรากับพ่อแม่นี้นะเราก็ต้องรักษาสิทธิตรงนี้ เพราะฉะนั้นหน้าที่ข้อที่ห้าพี่น้องครับจะต้องใช้คำพูดที่ นิ่มนวลต่อพ่อแม่ และหกพี่น้องว่าอินยตายาอิลันกิสวาเนกาซาหูอิงกอดารออะลัยฮา ดูแลเรื่องเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม เปลี่ยนไม่หายมังสักทีและพี่น้องอ่ะอืม เอ๊ะน่าใช้ได้อยู่เลยไม่แหกที่ใส่ไปตะ เรื่องเสื้อผ้าถ้าเรามีความสามารถนี้ดูแลแต่งให้สวย เออนี่จริงๆเราต้องยอมรับพี่น้องนะว่าเราทานทางหลายก็บกพร่องนั่นแหละ ถ้าคิดกับตอนที่พ่อแม่ดูแลเรื่องเสื้อผ้าให้กับเราพี่น้องตั้งแต่ไม่เกิดด้วยอย่าว่าเกิดเลย มามันสั่งทางไม่รู้คือรงคือรี่ไม่รู้อะไรเลยพี่น้องมากองเป็นล้อมล้อมเลยเหล็กทองอยู่เจ็ดแปดเดือนดูไม่เกิดที่ดูอ่า ไอ้นี่ชุดนะพอรู้แล้วเศร้ามาแล้วหมอว่าลูกบ่าวเว้อ ชุดลูกบ่าวเต็มแล้ว ถ้าพอลูกสาวก็ไม่ฟังว่าชุดพร้อมแล้ว เหล็กไม่เกิด ใส่ได้ไม่ถึงเดือนพี่น้องมันมันมันขับเสียดายเลยเสื้อหมามันสั่งไม่ลาว อ่าสั่งจนกระทั่งปลามันทำตาจีโกรธกันเลยคงไม่บอกที่เนี่ยเนี่ยเคอรี่มาส่งเลยลาวหาลังหนึ่งนะ ผู้หญิงมันสั่งละพี่น้องละมันสั่งของมันไม่บอกเลยกับพวกเราเนี่ยอืม ท่านบอกอดลาวแต่เดียวนี่มันห้ามเสียลาวนะ พอถึงนาบานปั๊บกับปะมันเลยอีของค่อยลาวนี่มันส่งฮ่าเล่ๆมามันสั่งมาซะเร็วลาวอืม อันโครงมามันโอนไปเสียโกนนั่นถ้าว่าเก็บไปทางนั้นพามทำตาจีโกรธเลยพี่น้อง นะ พ่อแม่นี่เตรียมไว้ชุดพี่น้องนะไปเล่และนะถ้าพี่น้องไม่เชื่อนั้น ช่วงที่พี่น้องทั้งหลายไปช่วยเหลือโบน้ำท่วมนราธิวาสใช่ไหม เสื้อผ้านี่หล่นเลยพี่น้อง ชุดเด็กๆไม่ฟาร์มเอารุ่นไหนพี่น้องเป็นลังๆซอบๆพี่น้องที่นี่ก็ไปกันนั่นแล้วนั่นแหละผมเองก็มีได้ไปลังเพื่อเลยเนาะโอกาสไปลังสุดแล้ว นะ เสื้อผ้านี่ก็องกองพี่น้องมากมาย โดยเฉพาะเอาชุดเด็กๆนี่ยั่งเพ่พี่น้องนะครบชุด ไปงานมัสยิดไปงานตรงไหนไปนัดไปลาดไม้ฟาร์มพอเห็นเสื้อดอกนึกถึงโลกแล้วเสือหาย อ่าพอเห็นเกลือกนึกถึงโลกแล้วเสือหาย นี่ปลาเราหมาเราหนอได้จิงโจ้โขนึงงานแล้วเป็นน้องเกือกเตะใส่หัวซอนเฮียนเหลียวกับไม้ไม้ฟาร์มว่ะอืม เห็นแล้วไหมพี่น้องเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือจิตใจของโลกเพราะฉะนั้นข้อเท็จจริงตรงนี้เราทานทางหลายยอมรับผมเองก็ยอมรับว่าบกพร่องเหมือนกับพี่น้องนั่นแหละ ไม่เท่าที่ที่พ่อแม่ดูแลเรื่องเสื้อผ้าให้กับเราตั้งแต่เด็กไม่ความว่า นี่ไม่เชื่อถามมามาเลยถามมาบ่เลยมาโรงเรียนนี่ต้องรีดเสื้อเนียบนั่นอ่า ถ้าว่าเสื้อไม่เนียบไม่ฟาร์มว่าเสื้อไม่ไม่เสื้อไม่นั้นเลยพี่น้องเออป้ามาต้องไม่ฟาร์มว่าต้องเสื้อให้เราจัดให้เรา แต่ของป้าเรามาเราล่ะพี่น้องครับยังมังไม้เอ้นี่ป้าจีไปมายังวันศุกร์เลยเสื้อตัวนี้โลกว่า ทั้งวันนั้นป้าเออแต่เดี๋ยวสักอายฉันรีดไอ้สวยนะเป็นแค่ของอัลลอฮ์ไปละหมาดยุมอัต เนี่ย ตัวในสาวว่าเนามันขึ้นโลกจับลงไม้ไอเตอร์มดพี่น้องเตงให้เรียม ผมว่าหาอยากพี่น้องครับนะเนี่ย เรื่องมาพี่น้องครับไอ้นี่ไม่เท่าเทียมกันเลยนะไม่เท่าเทียมกันเลย แล้วกะเทเจ็ดพี่น้องวัลมัชยูคอลฟาฮูขนาดว่าเดินนี่ต้องให้เดินหลังโตพ่อแม่ อ่านี่แหละให้เกียรติ นอกจากป้าว่ามาว่าบ่าวเฮ้อมึงไปก่อนตะอืมคนแก่ๆชานเดินตามหลังก็ได้อ่า แต่ถ้าด้วยการให้เกียรตินี้พ่อแม่ต้องเดินก่อน ข้อที่แปดพี่น้องวัลอิรดออูละฮูบิมารอดียาลินัฟซิ หักหน้าที่ข้อที่แปดก็คือเราสร้างกระทำ เนาะให้พ่อแม่พึ่งพอใจ เหมือนกับสิ่งที่เราชอบเราพึ่งพอใจทำให้กับตัวของเราเอง เอายกตัวอย่างว่าเอาเรื่องเสื้อผ้าพี่น้องเราชอบเกรดในราคาเท่าใด ที่เรารักเราชอบเราได้ดอนี่เราก็ซื้อให้พ่อแม่เท่านั้น อ่าเนี่ย เรารักอะไรพี่น้องที่ให้กับตัวเราเองนี่เราจะต้องรักต้องชอบสิ่งนั้นให้กับพ่อแม่ด้วย เนาะ และที่กล่าววัลอิกเราะฮ์ละฮูบิมายักเราะฮูลินัฟซิ ตัวเราเองลูกนี่พี่น้องเราไม่ชอบอะไรล่ะเราก็ต้องไม่ชอบแทนพ่อแม่ของเราด้วย เนี่ย ที่โน่นพันนี้เราชอบไหมพี่น้องเอซานาวับเราห้าปากของเรามาของเรากับพนันและแต่งที่โน่นให้เขาดีๆ นะ นี่เนาะพี่น้องนะพาไปไหวลังเรื่นดูอืม อ่านั่น หน้าบ้านนี่อายเปื่อนนะแต่เดี๋ยวเค้กผู้อาวุโสคุณมีเกียรติมาถึงมาปบปะเราหนังม่อมเม่มมาเราหนังม่อมเม่มกับฉันดีไปสั่ง <coughs> อะไรล่ะพี่น้องอ่ะลูกขนำไว้ลังนึงไหวลังบานดู เนี่ยเนี่ย ถ้าเล่เลี้ยวพี่น้องเนาะนะถ้าเราว่าอีไม่รู้ว่าเป็นเป็ดว่าเป็นไก่ปลาเรามาเราเน้นก็ว่าไปกะลังโน่อยู่ตรงโน้ สร้างให้มันบายเลยพี่น้องครับอืม เนาะ อ่ามินช่องเยียเราคอยรถคอยล้างโคตู้ทำความสะอาดเลย ไม่ฟังว่าสิ่งใดที่เราไม่ชอบให้แก่ตัวเราเนี่ย พ่อแม่เราก็เช็คเช่นนั้นแหละเหมือนกัน และที่สิบสุดท้ายพี่น้องครับ วัดดุอาอูลาฮูบิลมัฆฟิเราะห์กุลลามาดะอาลินัฟซิ หมายความว่าเราขอดุอาให้กับพ่อแม่นี้ให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดบาปให้ ทุกครั้งที่เราขอดุอาให้กับตัวเอง ดุอานี้ผมว่าพี่น้องฝ่ายจำไม่เหลือแล้วนะเราบิวฟิรลีวาลีวาลีดายาที่ว่านะนอวะรฮัมฮูมากามารบบายานีโซกีโรที่ว่านี่เลย อ่าเนี่ย เพราะถ้าหากว่าใครก็ตามที่ขอดุอาหลังละหมาดทุกครั้ง โดยไม่ขอให้กับพ่อแม่นี้พี่น้องครับ ถือว่าคนนี้ยังอากุลวาลีได้นี่ยังดารอกอโตพ่อแม่อยู่เลยนะ ต้องขอทุกครั้งพี่น้อง เราบิฟิรลีโอพระเจ้าของฉันโปรดบาปอายแก่ฉันด้วยเถิดและวาลีวาลีไดยาพ่อแม่ของฉันทั้งสอง วารฮัมฮูมาทานจงพระองค์จงเมตตาเขาทั้งสองนี้ กามารบบายานีโซกีโรเสมือนในที่เขาทั้งสองดูแลเรา นะตอนที่เล็กๆที่คนแก่ว่าอะไรล่ะพี่น้องอืม อ่า อ่ายุ่งก็ไม่ให้ครบเนาะนะ อ่าไรก็ไม่ให้เตยอะไรที่คนแก่พวกเป็นโคลนเป็นยาเนี่ยนั้นพี่น้องอ่ะอืม